สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะน้องมัดจะมาสอนในการทำดอกไม้จากผ้าแบบนี้นะคะหรือว่าเป็นกระดุมหลอกนั่นเองค่ะซึ่งเราสามารถเอามาตกแต่งเสื้อได้ประมาณนี้นะคะซึ่งมันสวยมากเลยค่ะแล้วมันขั้นตอนการทำก็ถ้าใครที่ทำเป็นแล้วจะไม่ยากเลยมาลองทำพร้อมๆกันนะคะว่าวิธีการทำจะเป็นยังไงและก็มือใหม่สามารถที่จะฝึกเองได้ง่ายๆเลยนะคะแค่ลองทำตามคลิปนี้เลยค่ะก็จะมี1นะคะก็เป็นไส้ไก่ที่เรากลับด้านและก็รีดเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งมันจะใช้ขนาด1ตีนผีนะคะ2ก็คือกรรไกรค่ะ3ก็คือด้ายกับเข็มนะคะซึ่งจะเอาสีเดียวกับที่ผ้าที่เราเย็บเลยค่ะสีก็จะเป็น
อุปกรณ์ก็
มุกแบบนี้นะคะใครที่มีแบบอื่นก็สามารถที่จะใช้แบบอื่นได้นะคะแล้วก็ชอล์กกับไม้บรรทัดค่ะให้เราเอาไส้ไก่ที่เราเตรียมไว้เนี่ย
จากนั้น
มาวัดนะคะ ขั้นตอนแรกให้ตัดหัวให้มันตรงๆก่อนนะคะ จากที่เรารีดมาแล้วเนาะแล้วก็ขั้นตอนแรกวัด3นิ้วค่ะตรงนี้นะคะความกว้างของแต่ละดอกไม้แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการนะคะแต่ที่มัดทำเนี่ยมัดจะเอา3นิ้วนะคะ3นิ้วแล้วก็นี่ค่ะนี่นะคะตรงนี้มันจะเป็น รอยเย็บนะคะรอยเย็บให้เราเอากลับลงไปไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็เอาด้านที่เรารีดสวยๆเนี่ยไว้ข้างบนนะคะแล้วก็ ม้วน ออกไปค่ะม้วนออกจากตัวนะคะไม่ได้ม้วนเข้าหาตัวนะคะม้วนไปถึงชอล์กตรงที่เราติ๊กไว้ค่ะทุกคนคะค่อยๆม้วนนะคะค่อยๆม้วนแรกๆมันก็จะยากนิดนึงนะคะเนี่ยถึงตรงนี้นะคะพอเราม้วนถึงตรงนี้แล้วนะคะเราก็ดึงให้มันแน่นๆนะคะพยายามห้ามให้มันหลวมนะคะซึ่งถ้ามันหลวมเนี่ยดอกเราจะออกมาค่อนข้างที่จะไม่สวยนะคะเราต้องจับให้แน่นๆแล้วก็ใช้เข็มนะคะสอดด้านข้างค่ะแทงด้านข้างทะลุไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะแทงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะทำช้าๆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จับให้มันแน่นๆนะคะไม่ต้องปล่อยนะคะแล้วก็ ทิ่มไปตรงกลางแบบนี้นะคะ ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อให้มันแน่นๆค่ะตรงนี้จุดเริ่มต้นเราก็ต้องทำดึงให้มันแน่นๆนะคะแล้วก็ด้ายก็ต้องแน่นค่ะ อันนี้ก็เล็มตรงจุดเริ่มต้นเฉยๆนะคะแล้วก็ดอกที่เราต้องการเนี่ยเราจะพับสั้นพับยาวแล้วแต่ความต้องการของเราอีกทีนึงแต่มาจะพับให้มันประมาณนี้นะคะพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แทงลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเราต้องการกีบที่มันมากกว่านี้เราก็สามารถเพิ่มขนาดวงกลมตรงกลางของเราได้นะคะ แล้วก็จีบไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ทั้งหมดเราจะใช้6จีบด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะ จีบที่2เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ไปจีบที่3 4เหมือนกันค่ะ แทงลงตรงจุดจุดเดียวนะคะ ตรงจุดตรงกลางเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ 3ก็วัดให้มันเท่ากัน แล้วก็ดึงด้ายให้มันแน่นๆนะคะ แล้วก็ลงตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ ทำแบบนี้ไปจนถึง6นะคะ ถ้าแรกๆนะคะ สำหรับการจีบเนี่ย มันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ขยันฝึกไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้เราเก่งแล้วก็ทำได้ดีขึ้นค่ะ ซึ่ง มันก็จะเจ็บมือนิดนึงนะคะ ซึ่งเราต้องเน้นให้มันแบบแน่นๆนะคะ อย่าให้มันหลวมเด็ดขาด เพราะว่ามันจะทำให้ดอกของเราหลุดแล้วก็ไม่สวยงามนั่นเองค่ะ นี่นะคะ พอถึง6แล้วเราย้ำตรงที่6อะ ย้ำด้ายลง2รอบนะคะ จากนั้นก็วัดตรงนี้10นิ้วค่ะ 10นิ้วแล้วก็พับมาแบบนี้นะคะ เหมือนเราทำจีบเล็กแต่ทำให้มันเป็นจีบใหญ่แทนนะคะ ตรงนี้10นิ้วนะคะ มาจะเอา10นิ้วนะ ใครที่ชอบสั้นกว่านิ้วก็เอาประมาณ8ก็ได้นะคะ ข้างละ4 4 หรือว่า เอาประมาณ9ก็ได้นะคะ ข้างละ4 5ก็ได้ แต่อันนี้มัดเอา10นิ้วนะคะ พอเรา ลงตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จีบเท่ากับข้างโน้นเหมือนกันค่ะ จีบอีก6จีบนะคะ อีก 6 จีบก็จะขอเร่งคลิปนิดนึงนะคะ
นี่นะคะมัดค่ะทุกคน
แล้วก็จีบเหมือนด้านโน้นเลยค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ดึงด้ายเหมือนกัน สอดลงตรงกลางเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ เดี๋ยวก็ชินมือไปเองนะคะ ส่วนใครที่ต้องการทำดอกอย่างอื่นนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะ ทยอยทำคลิปให้เห็นนะคะ ซึ่งมันสวยสวยจริงๆค่ะสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ
ส่วนผ้าที่มัดใช้จะเป็นผ้าไหม
นะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าไหมจากเศษผ้าที่เราใช้ตัดเสื้อนะคะ นี่ค่ะ พอถึง6 กีบสุดท้ายนะคะ กีบที่6 จีบที่6ของเรานะคะ แล้วก็ ย้ำไป2ครั้งเหมือนเดิมให้มันแน่นนะคะ เหมือนเดิมให้มันแน่นก่อน แล้วก็ โอ้ย5อยู่นะคะ อันนี้เพิ่งขึ้นกลีบที่6นะคะ กลีบที่6เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการวัด10นิ้วเหมือนเดิมค่ะ เหมือนอีกข้างหนึ่งนะคะ วัด10นิ้วแล้วก็ ค่อยทำ เกสรตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ วัด10นิ้วเหมือนอีกข้างหนึ่งนะคะ วัด10นิ้วแบบนี้แล้วก็พับมา ซึ่งเราพับเนี่ยให้ผ้ามันเป็นทางเดียวกันนะคะ อย่าแบบให้ผ้ามันหมุนไปหมุนมาไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ย้ำแบบนี้ด้ายของเราจะหมดก็ เก็บไปก่อนแล้วก็ค่อยต่อด้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ด้ายมันอาจจะสั้นไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ลงตรงกลางแบบนี้มันแน่นไปก็สามารถที่จะ ช่วยอะไรช่วยดันได้ก็ กดลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จจากนั้นนะคะ
ไปแล้วนะคะ
จากนั้นเราก็ ทำการวัดจากเส้นที่เหลือที่เรา จุดสิ้นสุดเมื่อกี้มา5นิ้วนะคะ เราจะทำเป็นเกสรนะคะ 5นิ้วแล้วก็ ตัดตรงนี้ได้เลยค่ะ เราจะใช้ ไส้ไก่ที่มันค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะสำหรับอันสั้นก็ทำได้ค่ะ แต่เราจะได้ต่อนะคะ จากนั้นนะคะ เกสรตรงกลางเราจะม้วนเข้าหาตัวนะคะ เราจะม้วนเข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ ค่อยๆม้วนไปค่ะทุกคนค่ะ ค่อยๆม้วนไปแบบนี้นะคะ ให้มันแน่นๆค่ะ หากมันไม่แน่นก็ให้เริ่มม้วนใหม่นะคะ ค่อยๆทำไปแบบนี้เลยค่ะ ทำไปช้าๆด้วยกันนะคะ จากนั้น ม้วนเข้ามาแบบนี้ค่ะ ตรงที่เรา ตรงจุดสุดท้ายที่ หัวนิ้วโป้งจับนะคะ ตรงนั้นน่ะเราต้องให้มันแน่นๆนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่หลุดเวลาเราม้วนเข้ามาทำเกสรแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ค่ะ ทุกคนค่ะ มันง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เรียงจีบให้มันเสมอ ให้มันเท่าๆกันให้มันสวยนะคะ จากนั้นก็เข็มกับด้ายก็ ทำการแทงขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เสียบไปด้านข้างค่ะ ทะลุไปด้านข้างอีกข้างนึงนะคะ แล้วก็ลงไปด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ ทำเป็นสี่มุมนะคะ อย่าให้มันทะลุขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ เน้นแทงขึ้นมาด้านข้างนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่เห็นด้ายของเรานั่นเองค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ มืออย่าปล่อยนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยน้องก็จะหลุดไปเลย แล้วก็เราจะเสียเวลาในการจีบ ม้วนดอกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็ใส่มุกตรงกลางได้เลยนะคะ อันนี้คลิปมันตัดไป จากนั้นนะคะ ด้านบนมัดจะเอาเป็น4นิ้วนะคะ เมื่อกี้เราวัดไว้10นิ้วเนาะ ด้านล่างมันก็จะเหลือ6นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สามารถตัดได้เลย ข้างหนึ่งสั้น ข้างหนึ่งยาวนะคะ ส่วนอีกด้านนี้มัดจะเอาข้างบนยาว ข้างล่างสั้นกว่านะคะ ก็จะเป็นข้างล่าง4 ข้างบน6นะคะก็จะรวมกันเป็น 10 นิ้วนี่เลยขั้นตอนการใส่เกสรตรงกลางนะคะ
และนี่ก็จะเป็นขั้น
ก็แทงขึ้นมาตรงกลางแบบนี้ง่ายๆนะคะ แล้วก็เอามุกใส่ไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ เลือกมุกแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ให้มันตรงกลางอะค่ะ ตรงกลางสุดๆ แล้วก็ดึงลงไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ดึงให้มันแน่นๆนะคะ เพื่อที่มันจะได้อยู่แล้วก็สวยค่ะ มันจะได้เนียนกับดอกของเรานะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาม้วน เส้นสั้นนะคะ เส้นสั้นด้านขวามือก่อนนะคะเกิดว่าผ้ามันลุ่ยนะคะ
ถ้าเกิด
เราสามารถใช้ไฟแช็กในการช่วยแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มัดจะม้วนนะคะ ตัวสั้นเนี่ยจะม้วนออก จะม้วนหัวออกนะคะ ไม่ม้วนเข้ามาหาตัวเรานะคะ ม้วนออกไปแบบนี้ค่ะ จนถึงประมาณกะไว้ประมาณไกลจากดอกประมาณ1นิ้วก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่ชอบยาวก็เอามากกว่านั้น หรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้เข็มกับด้ายนะคะ เก็บงานแบบนี้ได้เลยค่ะ สังเกตนะคะว่ามักจะ เสียบเข็มเนี่ยด้านข้างนะคะ เราจะไม่แบบเสียบให้มันทะลุขึ้นมาด้านบนนะคะ นอกจากเราจะใส่เกสรตรงกลางเท่านั้นนะคะ เราถึงจะเสียบขึ้นมาทะลุตรงกลางแล้วก็ใส่มุกลงไปค่ะ ทำเสร็จทุกครั้งก็อย่าลืมเก็บ งาน ด้วยการขอดไหมด้านล่างแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้งานของเราไม่หลุดง่าย แล้วก็ใช้งานทนทานนั่นเองค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง ส่วนด้านที่ยาวเนี่ยมันจะม้วนเข้าหาตัวนะคะ เข้าหาตัวเรานะคะ แบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆม้วน ม้วนแน่นๆ ม้วนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ด้านยาวเนี่ย มันจะม้วนเยอะกว่าแล้วมันจะทำให้มันใหญ่กว่านะคะ ซึ่งเราต้องการแบบนั้นค่ะทุกคนค่ะ ใครที่ต้องการเท่ากันก็สามารถเอาข้างละ 4 นิ้วเหมือนกันก็ได้นะคะ ความยาวเท่ากันก็ได้ หรือว่าจะสั้นกว่ายาวกว่า หรือว่าเท่ากันได้หมดนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่ความยาวของความกว้างของผ้าที่มัดเย็บก็คือ 1 ตีนผีค่ะ แล้วผ้าไหมเนี่ยมันทำง่ายมาก เย็บง่ายมากเลยนะคะ ทำดอกก็สวยมากเลยค่ะ แต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะทำทั้งสองด้านแล้วก็ใส่มุกก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะทำง่ายๆค่ะทุกคน ซึ่งขนาดที่มัดทำก็จะอยู่ที่ 3 นิ้วรวมดอกรวมเกสรแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ